ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหอม Channel วันนี้นะคะ ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แม่เพนงาม
เหลือ 99.99
เหลือ 90มีหูเปอร์เซ็นต์ด้วย
ไม่มีจุดค่ะไม่มีจุด
ไม่ใช่หลอด
คนนั่งไปก่อนด้วยเนาะ
อ๋
หลอด
อ๋อ
อ
เผื่อตีคืนตอนนี้เหลือ
เปิดตี
99 หลอด อ๋ออย่านิ่งนะคะใครนิ่งเป็นป้า
อย่านิ่งดูได้นะครับ
อุ้ย กดเลยค่ะกดเลยค่ะกดเร็วค่ะกดเร็วค่ะ
สรุปไม่กดยืนลุกขึ้นมาเต้น
ไม่ทำอะไรนะเต้นอย่างเดียว
ดูไลฟ์แล้วก็เต้น
ไม่เต้นอย่างเดียว
พี่เหมียวสามหลอดอีกแล้วจ้า
สั่งแล้ว 3 หลอดครับผมสั่งแล้ว2หลอดขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ใครที่มีคุณพ่อคุณแม่นะคะน้ำหวานบอกเลยว่าคนอายุเยอะชอบมากๆพ่อน้ำหวานใช้เนี่ยไม่มันไม่เสียวฟันยาสีฟันนี่มันลดการเสียวฟันด้วย
อืม
ใครที่กำลังฟันโยกฟันจะหลุดอยู่อันนี้ใช้ตัวนี้
ครับ
เราจะรู้สึกลดอาการเสียวฟันเหงือกร่นเหงือกลั่นอะไรต่างๆนานา
เหงือกร้อน
ได้
เล่นไปไหนก่อน
ปอกแป๊กปอกแป๊กใช้ได้เลยค่ะ
ฟันอักเสบนะครับได้ไหมฮะเหงือกอักเสบได้ไหมครับ
อ๋อเหงือกอักเสบฟันอักเสบใช้ได้
อ่า
ฟันหลุด
แล้วใครที่ปากเหม็นเนี่ยพี่เนี่ยต้นลมพี่ต้าทุกวันแบบพี่ต้าใช้เซ็
อุ้ยแรงมาก
เนี่ยไม่
แต่พี่ไม่ได้ปากเหม็นไง
อ๋อไม่เรา
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่ได้พูดว่าพี่ปากเหม็นน้องแค่พูดว่าพี่ใช้ซิ
อ่า
อ่
ได้
เออ
า
อันนี้เป็นการหลอก
หันมา
หลอกด่า
อ้อมๆเป็นการพูดอ้อมๆเหมือนแบบสมมุติผมกำลัง เอาเปลี่ยนคน
ไม่เอา
สมมติผมกำลังอยู่กับเพื่อน กำลังจะนอนปุ๊บเพื่อน เราไปอาบน้ำดีไหม
อืม
อ๋อ
มันเป็นมึงไม่มันเหม็นมากเพื่อนไปอาบน้ำ
มันหมายความว่าอะไร
อะไร feel นั่นเหรอ
หน่อยเพื่อน feel แบบไป
อ่ะอาบน้ำหน่อย
feel นั้น
อาบน้ำหน่อยไหม
<laughs>
แบบกี่กันละกี่กันละลำนึง
น้องบอสพี่
กี่กรัม 120 ค่ะ
เคยไป ประเทศหนึ่งอะแล้วพี่แบบขึ้นแท็กซี่ปุ๊บพี่จะเป็นลมอะพอออกจากสนามบินพี่ว่า stop stop ไอ้ว่าคือพี่ต้องการแบบซื้อของในซูเปอร์
ก็ผมไปบาเลนแล้วผมแวะไปประเทศนั่นแหละ
น่า น่าจะอารมณ์เหมือนพี่ไปซื้อโรลออนแล้วก็เอาให้เขาแบบใช้เถอะ ไม่พูด
หนึ่งร้อย
เอา
อะไรมาก
ยี่สิบกรัม
ให้เขาเลยครับ
เอาให้เขาเลยแวะซูเปอร์แบบแล้วก็ใช้เถอะ
ค่ะ
เขาอาจจะทานเครื่องเทศเยอะไงครับ
แล้วแบบ ใช้เดี๋ยวนี้ใช้เดี๋ยวนี้บอกเขา
เขาทานเครื่องเทศเยอะเขาชอบกินอย่างนั้นกันหรือเปล่าพี่
เนี่ยแหละพี่ก็เลย จำตอนนั้นมาแล้วพอพี่มาเจอพี่ต้าพี่ก็บอกใช้เถอะ
พี่เนาเนาสัวแล้วค่ะยาสีฟัน
สั่งค่ะสั่ง
จาก150เราเหลือเพียงแค่80หลอดเท่านั้นครับ
ตอนนี้เหลือ 80 หลอดครับผมไปแล้วนะครับ70หลอดนะครับ
80 หลอดค่ะ
ทุกคนต้องใช้ยาสีฟันอยู่แล้วนะครับอันนี้ทุกคนสามารถกดได้เลยนะครับกดไปแล้วครับคือตัวนี้ช่วยเรื่องฟันขาวนะครับ
ช่วยครับ
ฮะ
กำลังคิดเรื่องตลกอยู่
ตัวนี้มี whitening นะครับ
กำลังคิดจะพูดอะไรแล้ว
ไม่
ตัวนี้ช่วยเรื่องฟันขาวนะครับ
ขำ
ตอนที่ส่งให้พี่ตาพี่ส่งให้หนึ่งหลอดแล้วเขาก็ happy เอาไปใช้พอตอนเขามาส่งคืนเขาส่งให้พี่สามหลอดบอกน้องลองใช้สิ
เขารักพี่มากไงคะเขาเลยส่งให้3 หลอด
พี่จำ
ให้เขาหนึ่ง
สั่งแล้วค่ะ3หลอดโอเคคร
ขอบัคุณค่ะ
บ ขอบคุณครับนี่พี่ยอดปลาทูมาแล้วเนี่ยพี่ยอดปลาทู
พี่ยอดปะทู
อยากกินน้ำพริกกะปิเลยอ่ะ
คนละประตู
เขาชื่อปะทูไม่ใช่ปะทู
เหมือนมากเลยพี่ สั่งแล้วค่ะ2หลอดขอบคุณครับ
อ่าเหลือแค่70หลอดสุดท้าย
ขอบคุณค่ะ
70 หลอด
70 หลอด
ค่ะ
สุดท้ายนะครับพี่เก๋ขอบคุณครับ
สุดท้ายค่ะ
สั่งแล้วค่ะ2หลอดขอบคุณครับผม
แต่ขนาดอยู่นะนั่งขำอยู่คนเดียวเนี่ย
พี่บอส ว่าไงครับว่าไง แม่มีลูก14ตัว
อืม
ชื่อ
อ๋อ
อ๋อ
จบที่เราเบาที่สุด
กำลังจะบอกใช้ได้ทุกตัวเลย
น้องพริกไทยนะครับสวัสดีครับ
68หลอดค่ะ
68หลอดค่ะ
65
65หลอด พี่การนะครับเตรียมให้แอดอีกแล้วนะครับ เตรียมฝาก
ฝากสั่งได้นะคะ
ช่วยเหลือหน่อยค่ะ เพิ่มไปอีก2หลอดค่ะพี่เมียวเห่า
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
เงี้ยวหาว
เหลือ58หลอดค่ะ
58หลอดค่ะ
พี่เอาไปเถอะมันเป็นแบบสิ่งที่คนข้างๆคุณคู่ควรไม่ใช่เรานะ
50 ปอนด์แหลก จริงๆทุกคนควรใช้นะครับ
ใช้ดีมากนะ
เอาให้คนข้างๆใช้ยกเว้นเรา
ยาสีฟันใช้ดีมากครับ
เราจะเหม็นเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่เคยดมตัวเอง
เราจะไม่รู้สึกผิด
สั่งแล้วครับ2หลอด
ครับขอบคุณคร
56
ผมัว่า
บ
ค่ะ
ไลฟ์หน้าเราเปิดเป็นเรียนภาษาไทยดีนะครับแบบ สอนพิมพ์ภาษาไทยให้ถูกต้อง
อย่าแรงคุณ
คุณการสู้ๆค่ะนี่สั่งแล้วค่ะ2หลอดแม่ตุ้มสวัสดีครับ
ดูดีหลอดดูดีนะครับใช้ดีด้วยนะครับ
ดูดีมากหลอดดูดีมากอ๋อนึก
ใช้ดีด้วยนะครับ
ว่าชมผม หลอดดูดีมากเปล่า
กำลังจะ
หลอด
หลอด
ลุกเลยกำลังจะลุกเลยเมื่อกี้
ค่ะหลอดค่ะ
จัดแล้วค่ะขอบคุณครับ
มา เหลือ 55หลอดสุดท้ายค่ะ
ไปครับ 55หลอดครับ
55 หลอดค่ะ 120 กรัมนะคะเบิ่มเบิ่ม
เมื่อคืน
เบิ้มเลยเหรออะไรเบิ้ม ฉันเริ่มไม่มั่นใจ
เบิ่มเบิ่มค่ะ
เอาเมนทอสออกมาสิ
หลอดคืนเอามาคืนขอบคุณครับ สวัสดีครับ น้องพี่ออโต้น้องสแตม พี่ไมโครเวฟสวัสดีครับสวัสดีครับพี่โบกี้ เดี๋ยวนี้เริ่มอ่านไม่ออกแล้ว
โบกี้ไลออน
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
50
50สุดท้ายค่ะ
โบ5โบ5โบา
โบห้าคืออะไรครับ
โบหันมาขอความช่วยเหลือ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันคืออะไรคะเพิ่งมา
กำลังทำความเข้าใจ
ก็ไอ้นี่สิ
มันคือยาสีฟันค่ะ
ยาสีฟันนะครับตัวนี้เป็นยาสีฟันนะครับปกติราคา600กว่าบาทนะวันนี้เราให้เลยราคาเพียง99 บาทนะครับผมและเปิดแค่150ออเดอร์นะครับตอนนี้เหลือเพียงแค่50 ออเดอร์นะครับผม
99 บาทค่ะ 50 ออเดอร์ค่ะ
ทำไมเมื่อกี้มัน46แล้วมันเด้งมา48นะคะ ไข่
สั่งแล้วค่ะสั่ง
สั่งแล้วค่ะ2หลอด
แถวนี้หรือเปล่า
หลอด
พี่อินขอบคุณคร
แถวนี้หรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ
ับ
แถวนี้ใครปากเหม็นแปรงเลย
โอ้เลย
สั่งแล้วจ้า 2หลอดขอบคุณครับพี่กิติยาขอบคุณ
ฟันเหยินใช้ได้ไหมฟันเหยิน
ฟันเหยิน
ครับ ช่วยไหมครับ
ไม่
แปรงแล้ว
ช่วยให้สะอาดค่ะแต่ว่าไม่เข้าไปนะคะ
ดัดฟันดัดฟันเนี่ยแปรงได้ลงไปตามซอกตรงซานค่ะเหยิน
ฟันเหยินก็ช่วยนะครับ
อ๋อจาก
อ่ะลูกเราสิเหยินล่าง
อุ้ยแรง
มีเหยื่อล่างด้วยเหรอครับ
อย่างเงี้ยลูกพี่ไอ้เกีย
อ๋อ
เมื่อกี้สงสารพี่
ทำยังไงนะ
แม่ ดูมา
ฟันไม่สบกัน
เพิ่งลงเครื่อง เพิ่งลงเครื่องจ้าคืออะไรเอ่ย
ถ่ายไม่ทันจะให้ลูกดูตอนโตแล้วนี่
อันนี้คือยาสีฟันนะครับของพี่น้ำหวานนะครับเปิดมาใหม่เลยนะครับตัวนี้นะครับราคา99บาทวันนี้นะครับผมปกติ600กว่าบาทนะครับผมพี่จำ
ตอนนี้เหลือ40หลอดสุดท้ายจ้า
40 หลอดสุดท้ายค่ะ
40หลอดสุดท้ายครับผม สั่งแล้ว2 หลอดค่ะขอบคุณครับ
ยาสีฟันฟันขาว
มา
ให้เปิดให้เย็นขึ้นไม่ได้ให้ร้อนขึ้น
อ๋อเขาปิดเลยไง
เพราะโดนน้ำอมฤตหรือเปล่า
อ้าว
หิวเลยนะเนี่ย
ดูหน้าแดงขนาดนี้ไม่ร้อนได้ไง
39 39
ฮ้อนเลยเนี่ย หิว
อ่า
อยากไม่ใช่
อ่า อ่า
อยากกินแจ่วฮ้อน
วาย
แป้งสั่งแจ่วฮอนมาดิ
ฮ้อนเนี่ยพูดถึงฮ้อน ไม่พูดเล่น
แจ่วฮอนคืออะไร
ฮ้อนไงแจ่วฮ้อนร้อนพี่ฮ้อน
นี่เด็ดกว่าอีกครับ
อ๋อฮอนฮอน
นี่เด็ดกว่าอีก
อันนี้โอ้ย36
มาค่ะแล้วค่ะ
อันนี้ดีใจกับการขาดทุนของตัวเองเหรอ
หลอดเบิ่มๆนะคะ
ฮะ
120 กรัม
นี่ดีใจ
ค่ะมาวัดมาแล้วกัน
นี่นะครับแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจ
120กรัมนะคะ
เดี๋ยวก่อนเมื่อคืนอะไรไปสักอย่างหนึ่งฉันลืม
มี Dancing ไว้นะครับ
ถึงตัวเอง
มี Bright Peach
36 หลอด
ฝาไม่ต้องหมุนนะคะ
Toothpaste
ขวามือ
เปิดปิดได้เลย
34 หลอดแล้ว ครับ
Dead Red Dental Parade
ทำไมสำเนียงดู
ไม่สู้เขียว
เพอ White
เล่นเล่นเล่น
Tooth นะครับ
นี่ค่ะ
เหมือนกันนะเดี๋ยว เหมือนเลยนะ
120 กรัมนะคะ
ใจเย็นใจเย็นก่อนแม่ถ่าย
น่าใช้จังเลยกดได้เลยนะครับพี่แองเจิลกาขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับกดได้เลย คุณโซเมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
น้องบอสเป็นคนตลกอ่านภาษาอังกฤษให้แล้วนะคะเมื่อกี้
สวัสดีค่ะใช่ครับ กระบองไตอรังเตีย
ก็ ขอบคุณนะคะ
สั่งแล้วจ้าสองหลอดขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เหลือ25หลอด
25ค่ะ
แค่แป๊บเดียวเหลือ25เลย
20หลอด5กลุ่มใจลูก
กุ้มกุ้ม
กลุ่ม
น่าจะกุ้มค่ะ
ไม่แล้วผมอ่านตรงตัวไง ไม่ได้ดูแบบบริบทเลย
กลุ่มใจลูกขาน
ถามชื่อ
ขานชื่อ
อ๋ออาคารชื่อ
กุ้มน่าจะกุ้มใจ
อุ้ยไม่ต้องขานแล้วค่ะปิดได้ตะกร้าเนี้ย
อุ๊ย
เดี๋ยวคนละเรื่อง
ทำใจค่ะลูก
อ๋อเหรอ เอ้ยเดี๋ยวเราต้องขึ้น
เอา skill พี่อาร์ตมาใช้ครับน้องบอส
Candy Blong มา Candy Blong
แค่ได้บอก
มาค่ะมาค่ะแคนดี้บงใกล้แล้วนะคะแม่มาค่ะมาค่ะ
แค่ได้บิง พี่นารุดีสั่งแล้ว2 เราขอบคุณครับพี่ไทยพี่ไต
แม่จุ๋มค่
เดี๋ยวนะ
แม่จุ๋มอ๋อแม่จุ๋มสวัสดีครับ
ะ
อันดับที่เท่าไหร่
แม่จุ๋มเป็นโปรไฟล์เลยครับ
กดจากรูปอ่ะมันจะขึ้น Candy Blong ติดอันดับเท่าไหร่ใน TikTok
เนี่ยแคนดี้บิงก็ไม่ติดลิขสิทธิ์นะ
อ๋อเหรอ
มันเป็นลิขสิทธิ์เราเองนะไปนั่งแคนดี้
เรียกแคนดี้บง
บงก็ได้นะ
Fortune Story สวัสดีครับ
เจ้าของเขาเดี๋ยวเจ้าของเขามาหาเรื่อง
แม่จุ๋มสั่งแล้วขอบคุณค่ะ
เจ้าของเขาว่า
ได้ยินแล้วมือไม้อ่อนแรง <laughs>
คุณเดี๋ยวคุณน้ำหวานว่า
Candy Blink ติดอันดับ3ใน TikTok
ว้าว
อ่า
เรามาร่วมสร้างปรากฏการณ์นะคะสำหรับ
ยินดีด้วยนะครับกับแคนดี้บิงนะครับ
Candy Blong
คุณการกนกบอกแคนดี้บิง100 กระปุกแล้วจ้า
ยังค่ะ
เขาตุนเป็นร้อยแล้วจ้า
อ๋อพี่การกนกเป็นสาขา2นี่
สาขาสอง
พี่การกนกตั้งร้านเลยนะเดี๋ยวจะแท็กให้ไปซื้อที่พี่การกนก
อันนี้แอบเปิดตัวแทนแบบระยะไกล
การเปิดตัวแทน
สาขา2 อยู่ที่คุณการกนกค่ะ
สาขาสอง
เอาละค่ะยาสีฟันเหลืออีก29 โล
อ่า
เย้
ยาสีฟันเนี่ยคุ้มค่ามากๆนะครับเป็นยาสีฟันที่มี whitening ด้วยนะครับใครต้องการฟันขาวฟันกระจ่างใสนะครับใช้ได้เลยนะครับเพียงแค่ 99 บาทนะครับจากราคา599
เอาละเอา Candy Blong ขึ้นมา
บาทวันนี้เหลือเพียงแค่99 บาทเท่านั้นครับ
เย
99เท่านั้น้นะคะ
เอา Candy Blong ขึ้นมา
แคนดี้บง
บิงก็ได้บอกนะไม่ติดลิขสิทธิ์เหรอ
ไม่บงนะคะลูกค้าแคนดี้บิงนะคะไม่บงนะคะ
ได้ครับแคนดี้บิงขึ้นมาได้เลยครับ
ขออนุญาตเก็บแก้วคืนค่ะ
มาครับ
ฉันไม่อร่อย
ไม่ถูก
อันนี้ไม่ใช่แคนดี้บิงนะคะอันนี้หิว
ไม่ถูกใจการกินไหมเก็บแก้วคืนค่ะ
เป็นอย่างนี้วันหลังไม่เทให้แล้วนะคะ
ขออนุญาตเก็บคืนนะคะ
ไม่
แคนดี้บงค่ะเอ้ยไม่ใช่
ต้อง เดี๋ยวนะอันนี้ไม่เหรอหรือว่าอะไรใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
คือต้องบอกเลยนะคะ
ไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ไม้
เอา พี่เด้
อันนี้เป็นตัวรับ
ใช่
เป็นอันนี้คือลูกน้องไม่จริงใจตอบไปก่อน
แล้วพูดพร้อมกันเลยใช่ค่ะ
เธอทำลายฉันหมดเลยทุกคน
ตอบไปก่อน
อ่ะสามีด้วย
อยากให้ใช่พี่ก้อนคนนี้พี่
ก็มันตลกก็เลยอุตส่าห์เตือนผม มีคนเตือน
สามีหัวเราะรุนแรงมาก
มีคนท่องไมค์ลงค่ะเมื่อกี้
เริ่มไม่โอเคแล้วกับสามีเนี่ย
จับไมค์ลง
ดีนะไม่จับไม่ถามว่านี้ไม่แล้วหยิบโยกกล้องมา
เปลี่ยนไหมคะ เปลี่ยนไหมคะเริ่มไม่โอเค ก็เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยนค่ะ
ไม่แล้วคนที่ขำออกอาการสุดคือพี่ต้อย
ขำดังและแรงที่สุด เอ๊ะแน่นี่มันใช้จะอยู่บริษัทนี้ไม่ได้แล้วอะ
ขออนุญาตเก็บแก้วคืนก่อนนะคะ
พรุ่งนี้ให้มัน ยืดจดหมายเลยนะ พรุ่งนี้ฉันให้ซองขาว
ไม่ไปค่ะไม่ไปค่ะ
อ่ะอ๋อ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าคือตอนนี้สัญญา Candy Blink อ่ะก็ใกล้จะหมดแล้ว
อ่า
วันนี้ไม่ขอเยอะเพราะว่าเราจะดันจากอันดับ3ขึ้นมาเป็นอันดับ2ให้ได้
อ่า
แล้วประกาศต่อสัญญาไปเลย
อ่า
แล้วราคาลดพิเศษด้วย เดี๋ยวก่อนน้องอ่ะ
คุณภูมิสวัสดีครับ
จะต่อกับน้องบอสแล้วน้องบอสเขาต่อกับเราหรือเปล่า
ยังไม่ได้สอนร้อง
ไม่ได้ถามเขาเลยมัดมือชกค่ะ
ยังไม่ได้ต่อเลย
เออน้องบอสต่อกับพี่หรือเปล่าได้เหรอพี่เนี่ย
มัดมือชก
เอาแล้วเจ้าตัวไหนกัน
Candy Blink
ฮะขายคู่เลยใช่ไหม
เราจะขายอะไรขาย Candy Blink
ขายกันพี่ก่อน
ใครขาย
อ๋อน้องบอสจะเป็นพรีเซนเตอร์หม่าล่า
หิว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้นี่ไง
อะไรนะ อ๋ออันนี้เหรอ
ไม่ใช่อีกตัวไม่ใช่เหรอแป้งอีกตัวไง
แป้งอ๋อไม่ถึงพรีเซนเตอร์
อ๋อแป้งน่ะเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
พี่คู่ค่ะ เดี๋ยวน้องบอสจะเป็นกับพี่5-6แบรนด์เลย
เอาหมดทุกตัวค่ะเหมาค่ะ
เอออย่าไปหยอง เหมา
เหมา
คนเดียว
ดูนะ
ขอไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะสวัสดิการฟิลเลอร์ได้ไหม
มาสวัสดีพรุ่งนี้เลยลูก
อุ๊ย
ไม่พี่บอกแล้วนะให้นัดพี่ไม่มาสักที
ดีจ้า
อ่ะเรายังไงนะ
ใบ
ขอแค่นี้บิงเอาไปเลยนะ699วันเนี้ย
แคนดี้บิงเรานะครับความพิเศษคือ
มาค่ะ
อันวันนี้เป็นกระปุกแบบใหม่ เพราะว่าใช่ไหมทำมาเป็นแพ็กเกจใหม่
ไม่ไอ้นี่ลูก
ไม่
ก็แพ็กเกจแบบอันนี้ไงแพ็กเกจแบบปกติเราทำแพ็กเกจสีเขียววันนี้แพ็กเกจล่องหน
อ๋อ
นี่
อ่ะขอแพ็กเกจเอ้ยไม่ใช่ขอแพ็กเกจ
นี่
ขอจำนวนต่อสัญญาหน่อยค่ะ
บอสพี่จะเอาลงนะ
แต่ถึงไม่ให้เราก็ต่อ
แพ็กเกจล่องหน
ยังไงเราก็ต่อค่ะ
นี่
เออยังไงเราก็ต่อค่ะสัญญาเนี่ยไม่ต้องห่วง
แต่ต้องกดนะคะ
อ่าไหนคะ Candy Blink อ่ะ
ได้ครับ
1 2
เป็น blue ไหมครับน่าจะได้
ใส่ไปตั้ง 200
ถ้า blue น่าจะขึ้นไหมครับ
นี่ 100
ก็ได้แต่ว่าเสื้อบอสไปป่ะ
blue ขึ้น
อ๋อ
ไม่เป็นไรครับ
เท่าไหร่คะ
150
ของผมชิล
150กับโปรเจกต์ต่อสัญญา support ใครเดีย
แล้ว blue มันขึ้นได้ไหมครับหมายถึงถ้า blue มันขึ้น black ได้ไหม
support การต่อสัญญาในครั้งนี้
อ๋อเพราะเราเป็น green โอเค
แล้วเดี๋ยวพี่ๆจะเห็นไลฟ์สนุกตลอด
อ๋องั้นก็เป็นปกตินะก็ได้นะครับถ้าแบบ
ถ้าหนูขับพี่จะน้ำตาไหลเลยประมาณชู่แบบ
มันขึ้น green อ่ะ หมายถึงว่าไม่ต้องเปิด blue ก็เป็นแบบปกติ
น้องบอสแต่น้องบอสต้องประกาศไว้นะว่าเดี๋ยวประมาณครั้งไม่ใช่ครั้งถัดไปครั้งต่อไปafter ครั้งถัดไปอะ
มันลืม
ครั้งเมื่อลืนเราจะมีไลฟ์ที่แบบว่าให้พี่ๆ
ให้ทุกคนได้มา
เข้ามาร่วม enjoy
รับชม ใช
อ่าว้าว
่ ตอนนี้พี่น้ำหวานเริ่ม ปึ๊บ อยู่ไหนวะข้อมูลอยู่ไหนวะ หาก่อนเดี๋ยวขอวนหาก่อนข้อมูล
ครั้งต่อจากครั้งถัดไป พูดถูกไหม
ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่จากเราด้วยนะคะ